สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
พร้อมเนาะกดยัง ไปนะคะ
ครับ
น้องอย่าให้แก่นะน้องสูงโอเคเริ่มเลยนะโอเคอ่ะต่างเลยนะ
ว้าว
ครับ
คะ
<coughs>
โอเคค่ะอ่ะเฟิร์สก็ มันขอถามรอบ
ได้เลยครับ
ครับ
อ่ะเฟิร์สข้าวตังคะวันนี้มาร่วมงาน vivo เป็นไงบ้างคะเสียงกรี๊ดถล่มทลายมาก
ครับ โอ้ เป็นเกียรติมากครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย เอ่อ พวกเราสองคนเคยร่วมงานกับ vivo มาอยู่แล้วครับ แต่ว่าน่าจะ
ครับ สักสัก
ประมาณ
สักพักใหญ่
สักพักใหญ่
ๆแล้ว
ๆได้แล้วครับ
ครับ
ใช่ ๆ ก็รู้สึกดีใจครับที่ vivo นึกถึงเรา
ใช่ครับ
อีกครั้งนะครับ
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น เพราะว่าได้มาเจอทุกคน ได้มาเจอพี่ ๆ ทีมงานที่ vivo แล้วก็ได้รับความอบอุ่นจากที่นี่เยอะมากเลยครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่มาให้กำลังใจกันครับ
ครับ ครับ ใช่
อ่ะในตัว vivo เนาะเมื่อกี้เออ feature ต่างๆเป็นไงบ้างคะเราชอบอะไรบ้างนะ
ครับ ชอบกล้อง ชอบกล้องครับ
อ่า
เพราะว่าเวลาถ่ายรูปสวยครับ
ครับ เหมือนกันเลยครับ
ใช่ครับแล้ว
เหมือนกับเฟิร์สเลย แล้วก็ความ ความแรงของเขาอะครับ ใช่
ใช่ครับ
ก็คือเป็นแบบโปรเลยด้วย
ชอบชอบเอาไว้เล่นเกม
ใช่ครับจริงๆนอกจากชอบกล้อง
ครับ ใช่ครับ
ชอบเรื่องการเล่นเกม แล้วก็ชอบคุณด้วยครับ
อ้า
อาไปเลย
ว
เอาเลย
โดน หนึ่ง ดอก <chuckles>
แพรวพราวอีก ครับ
ครับ
อ่าแล้วคือรุ่นนี้ก็คือ body คือบางแล้วแบบว่าสวยมากทุกสีเลยอะไรเงี้ย
พกพาสะดวกด้วยครับ
เออเป็นไงของเรานี่คือชอบสีไหนกันบ้างสวยทุกสี
อ้าว
เพราะเราชอบสี เขาเรียกว่า ส สีชมพูเปล่านะ ที่ตังถือที่ตัง
อ่ะน่ารัก
ใช่ครับ ใช่ ๆ น่ารักครับ
ใช่ ของผมชอบสีเดียวกัน
อ่าก็คือต้องใช้คู่กัน
ได้ครับ จะใช้คู่กันหรือจะ ส แยกกันใช้ก็ได้ไม่ติดเลยครับ แต่ว่าถ้าทุกคนยังไม่มีก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับ
อ่าเออเขาประกาศด้วยราคาก็คือน่ารักด้วยชวนหน่อย
<chuckles>
ครับ
ชวนแฟนๆหน่อยมาให้แบบว่ารอ
ครับก็ฝากน้อง vivo รุ่นใหม่ไปด้วยนะครับ เชื่อว่าถ้าทุกคนได้ไปใช้เนี่ยจะสามารถแบบสร้างประสบการณ์ดี ๆ ในชีวิตได้แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปหรือจะเป็นการเล่นเกมก็ตามครับ
ครับ ครับผม ครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็คือแฟนๆรอดูรูปรัวๆกันได้เลยจาก
ใช่ครับใช่
เขาตัด
อา ๆ เดี๋ยวเย็นนี้ลงรูปเลยแล้วกัน
เออ
อ่ะยอเย็น
ครับ
อ่า
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เราสองคน
ครับก็กำลังถ่ายทำละครครับซีรีส์ครับ The Heart Killer ครับเขาจ้างให้ผมจีบนักฆ่า
ครับ
ก็มีน้องจุงน้องดังด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับก็ตอนนี้ประมาณเกือบเกือบกลางๆ
สิบเอ็ดละ
แล้วที่ถ่ายไปใช่ครับก็สนุกครับเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่ากำลังเข้าเส้น
ครับ
กำลังเข้าเส้น
อืม
กำลังเข้าเส้นครับ
ครับ
เออใกล้หรือยังคะใกล้ใกล้ถ่ายทำเสร็จหรือยัง
อ่าตอนนี้น่าจะเกือบครึ่งทางแล้วครับก็คาดว่าน่าจะได้รับชมภายในปีนี้แหละครับ
ปีนี้เลยเหรอ
คาดว่าน่าจะปีนี้ครับ
อ๋อ
<laughs> ครับคิดว่านะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ผิดพลาดใช่ครับ
ใช่ครับ
spoil นิดนึงได้ไหมว่าแบบว่าเราเล่นเป็นอะไรยังไงเรื่องยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเราเล่นเป็นคนน่ารักครับ
เออ
ว้
เออ
เขาเล่นตามกันอยู่หรือเปล่า
าว เฮ้ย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 เอาดี
<laughs> ส่วน ส่วนนี้เล่นเป็นสุดหล่อ
เออ
เออสุดหล่อ
ๆครับ
อ่า
ครับ
ก็จริงๆถ้า spoil คร่าวๆเนี่ยจริงๆหน้าหนังอะทุกคนอาจจะไม่คิดว่ามันเป็นแบบมีความ comedy อยู่เพราะว่าอาจจะมีความจริงจังครับแต่ว่าในเรื่องนี้จริงๆต้องบอกทุกคนว่ามีความ comedy จริงๆเพราะว่าจากที่เราได้ไปถ่ายมาสิบสอง
ครับ
สิบสามคิวเนี่ยมันมีเส้นของ comedy จริงๆเชื่อว่าหลายๆคนดูแล้วก็จะสามารถสนุกไปกับเราได้ครับ
ครับใช่ครับเขาเขาตัวหนาขึ้นเยอะเลยครับเพื่อเพื่อถ่ายทำเรื่องนี้
อุ้ย
ใช่
เตรียมอะไรหรือเปล่าคะตัวหนาเพื่อถ่ายทำเรื่องนี้เตรียมอะไรหรือเปล่า
เอ่อจริงๆ
เรื่องนี้จะมีโชว์อะไรหรือเปล่า
โอ้ยก็สุดๆเลยครับเพราะว่าเราคือในเรื่องเนี่ยเราเป็นคนสักไงครับสักทั้งตัว
สุด
อ่าอ่าอ่า
เลยครับแล้วก็จริงๆก่อนเริ่มเรื่องนี้พี่โจบอกว่าอยากให้เราเพิ่มน้ำหนักทีนี้เราก็เลยพยายามเข้าฟิตเนสพยายามทานเยอะๆเพื่อเพิ่มน้ำหนักครับ
อ่าได้ดังใจหรือยังคะ
เอ่อจริงๆตอนนี้ขึ้นมาได้ดังใจแล้วครับแต่ว่าอยากจะ lean อีกนิดนึงครับหมายถึงว่าตอนแรกเรามุ่งไปที่การเพิ่มน้ำหนักครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราขึ้นมาแล้วเราอยาก
อ่าก็ต้องมา
lean ลงไปอีกนิดนึงครับ
ก็เรียกว่าเดี๋ยวรอดูโฉมอีกโฉมหนึ่งแน่นอน
ใช่ครับเดี๋ยวรอดูนะครับ
transform แน่นอน
ใช่เพื่ออย่าว่าแต่ผมที่เปลี่ยนไปเพื่อนผมนี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างดีเหมือนกัน
ยังไงคะเอ่อนอกจากน่ารักแล้วยังไงอีกคะ
ๆอ่าอ่าไหนไหนคุณบรรยายสรรพคุณ
สรรพคุณของคุณไบซัน
บรรยาย <laughs> บรรยายสรรพคุณ
<laughs> คุณเป็นยาปะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ช่วยให้จิตใจรื่นรมครับเวลาเจอหน้าไบซันในซีนแล้วโอ๊ยอดที่จะยิ้มไม่ได้
อ่า อ่า
แล้วเวลาที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาจะสร้างสีสันสร้างรอยยิ้มให้กับเราครับเรื่อง body นี่ก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าเขามีการซุ่มไปฟิตเนสเหมือนกันข้าวตัง
เอ้ยไม่ธรรมดาแล้ว
body เขาเปลี่ยนไปเหมือนกันนะคุณชมเนี่ยผมผมต้องชมคุณเหมือนกันเรื่องนี้
ครับ โอ้ขอบคุณครับ
เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างขึ้นกับคุณมากทั้งทรงผมทั้งเรื่อง body ครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยมาส่งผลให้กับการถ่ายทำที่ดีขึ้น
ครับยังไงก็ยังไงก็อยากฝากคนติดตามครับเพราะว่า character เนี่ยก็จะต่างจากเรื่องที่ผ่านๆมาพอสมควรครับใช่
ครับ
แต่แล้วตามตามขนาดนี้ยังมีแบบว่ามีนาพวกนาบ้านไหมของเรามันเรื่องนี้มันขึ้นชื่ออยู่แล้วมันก็ตาม
จริงๆ part ดราม่าอาจจะไม่อันนี้คิดเอาเองนะครับ
ครับ อืมครับ
น่าจะไม่หนักเท่าที่ผ่านๆมาแต่เนื้อเรื่องก็ยังจะเข้มข้นเหมือนเดิมครับ
ครับ
ใช่ใช่เพราะว่าถามพี่โจตลอดว่าพี่โจครับซีนนี้ต้องร้องไห้ไหมโจบอกไม่เอาไม่เอา
อืมห้ามร้อง
เหมือนพร้อมร้องอ่ะต้องตามเหมือนพร้อมร้องอ่ะหนึ่งสองสามต้อมาเลย
อย่าร้องอย่าร้อง
โอ
<laughs> ครับ
้ใช่ครับ
เราตกร่องดราม่าง่ายครับใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
แล้วมันมีแบบว่าส่วนที่แบบพลิกจากข้าวตังไปมากน้อยแค่ไหน
ครับอุ๊ยเยอะมากครับจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่าอะไรอ่ะเราทำความเข้าใจตัวละครอยู่พอสมควรครับแบบใช้ใช้เวลาพอสมควร
ครับ อืม
ใช่ฮะก็โหถ้าเทียบกับเรื่องก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็พลิกอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ก็พลิกพลิกอยู่ใช่ครับ
แสดงว่าคือใครรอดูนี่คือห้ามพลาดเลยอันนี้แน่นอนที่สุด
บอกได้เลยว่าห้ามพลาดเพราะจริงๆข้าวตังเคยคุยกับผมนะครับช่วงต้นว่าแบบ character นี้มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเพราะว่าด้วยความที่พอมันไกลมากเขาไม่รู้ว่าจะ turn ออกมายังไงดีแต่เพราะว่าได้เวิร์กช็อปได้เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันเริ่มเห็นภาพมากขึ้นซึ่งผมว่าไบซันเวอร์ชันที่ข้าวตังเล่นออกมาเป็นเวอร์ชันที่น่าสนใจจริงๆอยากให้ทุกคนรอติดตามครับ
และในเรื่องก็จะมีจุงดัง
ใช่
ใช่ครับ
ด้วยเป็นยังไงบ้างคะสองแบบ
ครับใช่ อุ้ย
น่ารักน่ารัก
สอง อย่างอย่างจุงเนี่ยเป็นพี่ชายข้าวตังในเรื่องครับคนนั้นก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมาดที่นิ่งแล้วก็มีความดุตามภาษาพี่ชาย
ครับ ครับ ครับ
แต่จุงก็คืออายุน้อยกว่าเขาตัง
ใช่ครับ ใช่ใช่ในชีวิตจริงใช่ไหมครับใช่ครับจุงอยู่น้อยกว่าใช่ครับส่วนส่วนของดังดังเป็นเพื่อนเฟิร์ส
ปี ครับ ส่วนดัง ดังนี่คือทุกครั้งที่ดังเข้ามาเฟิร์สจะอดยิ้มไม่ได้เพราะว่า
ในเรื่อง
อ่า
character ที่ดังเล่นอ่ะเฟิร์สเขารู้สึกว่าเป็น character ที่น่ารักแล้วก็เป็น character ที่ดีมากๆแล้วบวกกับดังที่เล่นออกมาส่งมากๆครับทุกครั้งที่เข้า scene กับดังอะมันจะมีมวลของรอยยิ้มมวลของความสุขที่เกิดขึ้นครับจริงๆอยากให้ทุกคนรอดูจริงๆนะทุกครั้งที่ดังออกมามันจะมีสีสันมากๆครับ
ครับใช่ครับใช่
แสดงว่าอดใจรออีกนิดเดียวปีนี้แน่นอนเจอกัน
ใช่ครับ
ครับ
แน่นอน
ใช่ครับใช่ครับเฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยอะไรกันอ่ะ
เขาอยากรู้ด้วย
เราไม่ได้มาแบบว่าไม่ได้มาเจอแฟนๆสักพักหนึ่งแล้วไหมหรือ
<laughs>
ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมแฟนๆแบบโอ้โหกรี๊ดสุดๆมากเป็นยังไงบ้างมาเจอกันวันนี้
โอ้ใช่ครับ โอ้ยก็เรียกว่าหายคิดถึงเนาะก็ต้องขอบคุณนะครับทุกๆคนที่ที่มารอเพราะว่าจริงๆแล้วอุ้ยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเพิ่งเพิ่งประกาศมาได้แบบวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ใช่ก็ก็ขอบคุณทุกๆคนมากที่ที่มาหากันนะครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับขอบคุณนะครับคิดถึงกันใช่ไหมล่ะ
มาให้กำลังใจ เออคิดถึงเหมือนกัน
เราก็คิดถึงเหมือนกันดีใจนะที่ได้เจอเธอ
เออ
นะครับ
เอาละ
แล้วก็จากนี้เดี๋ยวเรามีเจอแฟนๆกันอีกในอีเวนต์ไหนๆอีกไหมคะ
เอ่อเท่าที่ประกาศไปแล้วตอนนี้จะมีเป็น fan meet ที่ไทเปครับ
ครับใช่ครับใช่
ก็ซึ่งจะตรงกับวันเกิดของข้าวตังเลย
ครับผมใช่ใช่ก็อาจจะไปร่วมฉลองวันเกิดกันตรงนู้น
ใช่ครับ ครับ
ครับผม
ถ้าอย่างไรก็ต้องมีเตรียมของขวัญไปเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
จริงๆก็แอบมียับยับแล้วครับว่าอยากได้อะไรไหม
โฉนดที่ดิน
เออ
นี่อ่ะหนึ่งละโฉนดที่ดิน
เอาแต่โฉนดเหรอ
เราจะโฉนดเหรอ
เอาโฉนดอย่างเดียวจริงๆ
หืม
โฉนดแบบจริงๆหรือว่าแบบซีหลอก
เอาโฉนดชื่อเราไง
โอ้โห
เออได้ไหมได้ไหม
ก็เลยถามว่ามีอย่างอื่นที่อยากได้ไหมก็เลยตอบว่า
<laughs> ครับจริงๆเฟิร์สก็อยากได้ที่ดินเหมือนกันก็เลยว่าเดี๋ยวช่วยซื้อหนึ่งตารางเมตร
อืม
อืม
<laughs>
เออ
อืม
เดี๋ยวช่วย
ก็อ่ะ เดี๋ยวว่ากันแล้วกันเรื่องของขวัญเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยๆแยกเพราะว่าอีกสักพักนึงเลยกว่าจะถึงวันเกิดคุณ
<laughs> เออ ครับ ใช่จริงๆก็อยากทั้งทั้งทั้งเฟิร์สทั้งข้าวตังจริงๆก็ใกล้วันเกิดเฟิร์สแล้วเหมือนกันครับจริงๆก็อยากเวลาให้อะไรก็อยากจะให้ของที่เขาได้ใช้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่ะผมว่าอาจจะอยากเปลี่ยนรถใหม่พอดี
เออมีแต่ของหนักๆอะคู่เนี้ย
อืม <laughs>
มีแต่ของหนักๆอะค่ะ
เพื่อนแท้ที่จริงใจ
<laughs> จริงใจครับผม
แต่ว่าก็คือนอกจากถามเขาแล้วเราก็มีแบบในใจไหมว่าเราเตรียมจะให้อะไร
อืมเอาตรงๆเลยนะครับตอนนี้ตอนนี้เขาเน้นไปที่การทำบ้าน ในใจผมเนี่ยอยากจะซื้อของที่เกี่ยวกับบ้านให้เขาแต่ว่าอยากจะหาอะไรที่มันทำให้เขารู้สึกชอบจริงๆแล้วก็ได้ใช้ทุกวันครับอย่างกระเป๋าตังค์ปีที่แล้วผมเห็นนะว่าคุณก็ยังใช้มาจนถึงวันเนี้ย
อ่า
ใช้ผมใช้ถึงทุกวันนี้
ผมรู้สึกคุ้มค่ามากกระเป๋าตังค์ใบนั้นอ่ะ
จริงจริงก็อย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวรอดูละกันเดี๋ยวแฟนรอส่องกันอ่าฝากค่ะถ้าแฟนๆแบบว่ามารอติดตามเนอะเราสองคน
ได้ครับ ครับ ครับ
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับทั้ง
ใช่ครับ
The Heart Killer นะครับทั้งแฟนมีตต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับก็
ครับ ครับ
ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ครับฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ครับและที่สำคัญฝาก vivo ไว้ด้วยนะครับ
ถูกต้องแล้วครับฝาก vivo ด้วยครับเพราะถ้าไม่มี
ขอบคุณ
vivo วันนี้เนี่ยพวกเราก็จะไม่ได้เจอกับทุกคนนะครับ
<laughs> ครับผมฝากด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
แต่ไม่เจอเฟิร์สนานแต่นี้มุกเยอะมาก
character ครับมันเป็น
เขาแพรวๆขึ้นแพรวๆขึ้นสุด
character คือในเรื่องต้องได้เป็นผู้ชายแบบเจ้าเสน่ห์ครับ
เออ
ๆครับ
ก็จริงๆก็มีข้าวตังสอนมาบ้าง
เออได้ไหมได้ไหมเข้ามาแบบนี้ได้ไหมเจ้าเสน่ห์ไหม
ได้จริง จริงบอกเขานะ
บอกเลย
เขาเล่นไม่หยุดเลยในกองอ่ะ
คนที่เล่นไม่หยุดอ่ะคุณ
<laughs>
<laughs>